สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะครับของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนในวันที่คุณจากมา เขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในพื้นดวงชะตาของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่คามา เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรม หรือการถือกำเนิดใหม่แห่งจิตวิญญาณ ในตัวของคุณเองมีไพ่ของผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะครับ เป็นพลังงานการปิดกั้น การกลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือการที่ยังมีบาดแผลในความรู้สึกของคุณอยู่หน้าเหมือนกับการที่คุณกลับมาดูแลตัวเอง หรือการกลับมาอยู่ใน safe zone ของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุมานะ คนที่มีความตั้งใจคนที่ active ในเรื่องการงาน ในช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจจะมีการที่ทุ่มเทในเรื่องการงานทำในสิ่งที่คุณหวังทำในสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกัน เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่จะมีเงินเก็บของคุณก็ได้ หรือการเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ ในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่5ดาบ การเลิกราการหย่าร้าง หรือการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันกับอดีตที่ผ่านมา มีฝ่ายหนึ่งที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกกับสิ่งที่เราเป็นฝ่ายที่พยายามทำเพื่อเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้า ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ Queen of Swords เนี่ยชาวธาตุลมอ่ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวของคุณสูง เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณเอง เป็นคนที่มีความเข้มแข็งในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่คิงถือดาบ มีพลังงานไพ่คนที่มีอีโก้ หรือคนที่ไม่ยอมคุณก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีคนที่ใช้อารมณ์เจ้าอารมณ์ใจร้อนก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่คิงถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่ความมั่นคงในเรื่องการเงิน คุณเป็นคนที่วางแบบแผนในเรื่องการเงิน คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่5ถ้วยความผิดหวัง ความเศร้าความเสียใจในความคิดมันเหมือนยังลืมความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ ในความรู้สึกที่เราทุ่มเทหรือใน ความรู้สึกที่เราดูแลใครสักคนหนึ่งแต่เขาทำให้ความรู้สึกถ้วยของเรา ที่ต้องจบกันออกมานะมีพลังงานของไพ่การกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้มก็คือความรู้สึกในตัวของคุณในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่แห่งการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือเป็นการที่อาจจะมีการพบเจอหรือการพูดคุย เคลียร์ใจของคนอดีตที่ผ่านมาก็ได้มีคนที่อยากกลับมาทักทายมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยเคลียร์กับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาสามเหรียญเป็นพลังงานการวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองหรือการที่ขยับขยายในหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่กลับมาในตอนนี้มีพลังงานการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนกับบางสิ่งบางอย่างที่เราเป็นฝ่ายที่ดูแลใครหรือการที่พยายามทำเพื่อใครแต่ใครคนนั้นเขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อเขาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ยามค่ำคืนในความรู้สึกที่โดดเดี่ยวความรู้สึกที่อ้างว้างกำลังที่จะผ่านพ้นไปในวันเวลาที่เป็นของคุณคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณวันเวลาที่มันอาจจะเป็นวันเวลาในทุกๆวันที่มันเร็วนะอาจจะการที่เราจะทำอะไรแล้วทำในสิ่งที่เราทำกับช่วงเวลาและวันเวลาที่เป็นของเรานะครับเป็นไพ่แห่งการที่ความมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองคุณมีคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนที่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเป็นคนที่จะริเริ่มหรือการลองสิ่งใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยได้ทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ก็ได้นะเป็นการที่เหมือนกับการที่มีบททดสอบใหม่ๆมีการเรียนรู้ใหม่ๆมีเรื่องราวใหม่ๆที่อยู่ในความทรงจำของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่โซวินโลพลังงานของพระอาทิตย์พลังงานความรู้สึกที่มีชีวิตชีวาพลังงานแห่งความเวลาแห่งความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเชื่อมต่อทางจิตใต้สำนึกในตัวของคุณเองการเห็นจิตใจที่แท้จริงในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของการที่มีพลังงานบวกๆที่เข้ามาการเหมือนการที่เราเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆให้กับความรู้สึกที่ปลดปล่อยกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกับอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นนะครับมีพลังงานของไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบนะครับในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้มีพลังงานของไพ่ใบแรกมีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำมาที่เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยร่วมสร้างเคยร่วมทำด้วยกันก็ได้นะมีพลังงานความคิดถึงคนที่คุ้นเคยคนที่เคยพูดคุยกันคนที่เคยพร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะปกป้องซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านทหารตำรวจได้หรือเป็นพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน ออนไลน์ได้นะครับการที่มีพลังงานของไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินได้นะในช่วงนี้อาจจะเป็นพลังงานการที่เรามีโอกาสที่คนคนหนึ่งอาจจะเสียดายหรือการเสียใจโอกาสดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขามีพลังงานของไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับหรือมีพลังงานการที่มีเหมือนมีพลังงานของไพ่พรหมลิขิตบุญนำพา ที่นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน มีคนที่จะมาแก้ไขกับสิ่งที่เขากระทำไว้กับคุณ การกระทำที่เปลี่ยนไปของคนคนหนึ่งที่อยากกลับเข้ามาในวันเวลาหรือในวันที่เขาจะมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองนะ เหมือนกับการที่กับสิ่งที่ผ่านมาที่มีการปิดกั้นหรือการบล็อก หรือการมีกำแพงการติดต่อการสื่อสารกันไปก็ได้นะ เขาอาจจะไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ แล้วคุณยังจะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามา เหมือนแก้ไขกับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปหรือเปล่า กับวันนั้นที่เขาไม่เคยแคร์คุณ กับวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจคุณก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานของไพ่ Devil นะ เป็นไพ่ของความพันธนาการ ความหลอกลวง ความลุ่มหลง หรือมีคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเราเอง หรือหวังผลประโยชน์ในเรื่อง 18 บวกก็ได้นะ หรือความเจ้าชู้ หรือมีพลังงานการที่คนคนหนึ่งที่เจ้าชู้ก็ได้ หรือยังที่ยังมีความคิดที่ยังคิดถึงกันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาด เป็นพลังงานของไพ่ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่หลงไปกับพลังงานของ Devil ในวันที่เขาไม่แคร์คุณ ในวันที่เขาไม่ได้สนใจคุณ ในวันที่คุณเดินจากออกจากเขามา ในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนกับการที่เราทุ่มเทหรือพยายามทำเพื่อเขานะ ในวันที่เราไขว่คว้าหรือในวันที่เราตามหากับความรู้สึกของเราในวันที่เราดูแล เขากลับไม่เคยหันกลับมามอง ไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณค่า ในสิ่งที่เราทุ่มเทให้เขา คุณกับเขาอาจจะเคยคุยถึงเรื่องอนาคต พูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกัน หรือมีความหวังที่จะมีเงินเก็บเงินก้อนด้วยกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุน ลัคนาเมถุน เป็นไพ่ของความมีเสน่ห์ความโดดเด่นของคุณ หรือมีพลังงานของไพ่ห้วงแห่งความรัก หรือพลังงานแห่งความผูกมัดความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดนะครับ เป็นพลังงานไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้น Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง การเอาใจใส่ในตัวของคุณเอง การดูแลหัวใจดวงนี้ นะอยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่าในความรู้สึก คุณเป็นคนที่ดูแลหรือการที่ห่วงใยใคร คุณเป็นคนที่สนับสนุนเขา คุณเป็นคนที่ดูแลเขา ในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจ คุณก็คอยอยู่เคียงข้างเขานะ มีพลังงานไพ่ในความคิดถึงของคนคนหนึ่ง หรือมีพลังงานของไพ่ Devil เนี่ย คนอดีตที่ผ่านมาอาจที่เป็นฝ่ายเขาที่แอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ ที่ในวันนั้นที่เขาไม่ได้เคยไขว่คว้าในความรู้สึกของคุณไว้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Magician การริเริ่มหรือการวนกลับการหวนคืน หรือคนคนนี้ที่เคยวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ก็ยังทำให้ผิดหวังเสียใจนะ มีพลังงานไพ่ผลการกระทำมีไพ่ของการที่ในตอนนี้มีคนที่รู้ถึงการกระทำมีคนที่รู้ถึงความพลัดพราก มีคนที่รู้ถึงความผิดหวังในตอนนี้ของเขาแล้วก็ได้นะ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับคนอดีตที่ผ่านมายังรอคอยคุณ หรือการที่ยังรอคอยที่จะแก้ไขปมกับปัญหากับสิ่งที่เขาเป็นฝ่ายที่ เอาปัญหาเข้ามาอาจจะเป็นพลังงานของไพ่คนที่มีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมากทางเลือกเยอะทางเลือกมากหรือเขาอาจที่คิดถึงความฝันความหวังที่มีกับคุณนะแต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองคุณมีโอกาสคุณมีทางเลือกคุณมีสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของคุณนะกับโอกาสที่จะมอบให้ใครสักคนหนึ่งโอกาสต้องมีไว้ให้คนเห็นคุณค่า กับโอกาสที่ให้ไปนะครับในมือของคุณนะจะเป็นการที่อยู่กับใครแล้วคุณมอบแต่สิ่งดีๆคุณช่วยเหลือเขาคุณเกื้อกูลเขามีพลังงานความหวังความฝันในอนาคตข้างหน้ามีไพ่ของคนอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นพลังงานของไพ่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดเยอะคิดมากในวันที่เขาได้รับผลแห่งการกระทำตอนนี้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดในหัวใจในวันที่ไม่มีคุณที่อยู่เคียงข้างเขาก็ได้มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนอยากมาเปลี่ยนแปลงเป็นไพ่ของสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการเคลียร์ใจนะหรือการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดถ้ามีไพ่ของหนึ่งดาบเนี่ยอุปสรรคปัญหาคุณจะแก้ไขได้ด้วยตัวของคุณเองชัดเจนกับความรู้สึกชัดเจนกับตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่สามเหรียญเนี่ยคือการที่กลับมาคิดคุณกลับมานิ่งในบัลลังก์ของคุณคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวของคุณนะมีเจ็ดดาบเนี่ยคือการที่ทำไรหลังคนที่ หลอกลวงคนที่ไม่ได้จริงใจหรือคนที่หวังผลประโยชน์กับคุณก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่อาจจะเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่เดทจบเลิกราพอไม่การจบเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวคุณเองการหมดถึงความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างในเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังความเสียใจในห้วงวันเวลาอาจจะมีพลังงานการที่มีความสุขความสมหวังที่คุณจะเดินหน้าสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลามันต้องใช้การทุ่มเทมันต้องใช้ความที่ทุ่มเททีละขั้นทีละตอนกว่าที่จะไปถึงความสำเร็จกว่าที่จะไปถึงชัยชนะเนี่ยมันเป็นพลังงานการที่คุณมีเป้าหมายในตัวของคุณเองหรือมีโอกาสที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินถอยออกมาจากความรักกับความสัมพันธ์อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสในเรื่องการงานของคุณหรือการที่ได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นคนที่คุ้นเคยเป็นคนที่เหมือนบุพเพนำพาพบเจอคู่คนที่คุ้นเคยคนที่ต้องชะตาคนที่ถูกชะตากันก็ได้นะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับ ในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขารู้สึกยังไงนะมีพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจของคนคนหนึ่งที่รู้สึกในช่วงกลางคืนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดทบทวนกับเรื่องราวเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกต่างๆในตัวของเขาไม่ได้เขาคิดถึงวันเก่าเขาคิดถึงวันวานที่คุณกับเขาเคยสำหรับบางท่านอาจจะคุยถึงเรื่องอนาคตสำหรับบางท่านอาจจะเคยเป็นครอบเป็นครัวกันมาแล้วนะมีพลังงานของไพ่5เหรียญในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกับการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับสิ่งที่เขาไปทุ่มเทให้กับใครมันเหมือนคนที่เข้ามาเนี่ยหวังผลประโยชน์ในเรื่องการเงินของเขาก็ได้นะ5เหรียญนี่คือการที่เขาอาจจะมีการช็อตในเรื่องเงินก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower คนที่เกิดวันอังคารการจับได้การโป๊ะแตกหรือความรู้สึกที่มันเสียใจเขารู้แล้วว่าความการแตกหัก มันอาจจะเป็นการที่เขาอาจจะไม่รู้ว่ากลับเข้ามาแล้วกับสิ่งที่ทำให้พังไปมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะมีพลังงานของไพ่10ดาบความทุกข์ความเจ็บปวดในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ทรมานในความรู้สึกของเขานะในวันที่ไม่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil เขาอาจจะตกอยู่ในพลังงานของ Devil นะเป็นพลังงานของไพ่ความกระทำในพลังงานของไพ่ในความรู้สึกของเขาในจิตใจของเขาเขาอาจจะเป็นการที่คิดสับสนในความที่เปรียบเทียบหรือการชั่งใจในความคิดของเขานะครับมีพลังงานของไพ่ The Magician นะเป็นพลังงานของไพ่คนที่มีเสน่ห์หรือเป็นการกลับมาพูดคุยการปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคุณคือคนที่ทำเพื่อเขาทุกๆอย่างนะครับมีพลังงานไพ่การที่เผชิญหน้ากันหรือการที่มาพบเจอกันนะในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณอ่านความคิดของเขาได้คุณรู้ถึงการกระทำคุณรู้ถึงพฤติกรรมของเขาพบกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้กับในความรักมาแล้วก็ได้นะคุณรู้ถึงในจิตใจของเขาก็ได้นะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากบอกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาคุณลืมมันไปได้หรือเปล่าในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขกับการกระทำโอกาสที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ลังเลการตัดสินใจว่ากลับมาง้อคุณแล้วคุณจะให้โอกาสกับเขาได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่านะมีพลังงานไพ่9เหรียญในตอนนี้9เหรียญนี่คือพลังงานของไพ่ความมั่นใจในตัวคุณเองโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นคงทางด้านการเงินนะเหมือนมีพลังงานการที่มีคนที่เสียดายสิ่งดีๆโชคดีที่เขาได้อยู่กับคุณไป The Empress คุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่เกื้อกูลเขาคุณคือคนที่เกื้อหนุนเขาในวันที่เขามีความทุกข์ความเศร้าความเสียใจคุณเคยเป็นคนที่ให้กำลังใจเขา คุณเป็นคนที่ทำทุกๆอย่างเพื่อเขาก็ได้นะตอนนี้มีคนที่ได้รับผลที่ทำไว้นะเป็นไพ่แห่งการที่จัดเมนต์คือเป็นพลังงานของคนที่ยังตัดกันไม่ขาดด้วยก็ได้ยังมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่คุณกับเขายังต้องโคจรหรือการวนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Two of Cups นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Lover 7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยเขาก็ยังรอคุณอยู่นะในตอนนี้เหมือนโชคชะตาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกที่ยังเป็นคู่คนที่คุ้นเคยนะมีคนที่อยากกลับมาเป็นวันวานมากลับมาเป็นวันเก่ากับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่ เลือกโอกาสหรือเป็นคนที่ให้โอกาสกับเขาในตอนนี้ก็ได้นะวันเวลาที่ในเขาอยากกลับมาอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีพลังงานของไพ่8ดาบนะเขาอาจจะเป็นพลังงานการที่อึดอัดกับปัญหา ในตอนนี้ของเขาในภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งดูคนที่ไม่เป็นอะไรแต่ภายในของเขาในความรู้สึกของเขามันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ฝ่ายเขาที่ทรมานใจในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับมาแก้ไขในสิ่งต่างๆที่เขาทำผิดไว้10ดาบนะครับเป็นพลังงานการเดินถอยหันหลังออกมากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจจะปล่อยและกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาคุณนั้นในวันที่คุณปล่อยมือจากเขาคนนั้นในวันนี้มีคนที่อยากไขว่คว้าอยากจับมือกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่การกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเป็นกัลยาณมิตรคนที่คอยช่วยเหลือคนที่คอยเกื้อกูลคนที่คอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะเขายังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบในตอนเนี้ยเขาก็รู้สึกถึงความกล้ากลัวว่าจะกลับเข้ามาเนี่ยจะเปิดโอกาสให้กับเขาหรือการที่คุณนะจะมีการที่ยังเป็นอารมณ์ร้อน กันอยู่ด้วยก็ได้นะ กับสิ่งที่ผ่านมาที่เป็นพลังงานการที่ไม่เข้าใจหรือการที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันนะแต่ในความรู้สึกลึกๆมันยังมีความผูกพันมันยังมีความผูกมัดซึ่งกันและกันอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician นะมีพลังงานของไพ่10เหรียญเขาอยากวิ่งตามหาในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกที่เขาลน ในความรู้สึกของเขาเป็นอยากที่จะใจร้อนของเขาก็ได้นะที่อยากกลับมาพูดกับคุณที่อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณในตอนนี้นะครับขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักกันอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะทุกสิ่งทุกอย่างคือการกระทำหรือการที่มีคนที่เหมือนคุณกับเขาได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนการที่ปลดปล่อยกับความรู้สึกที่แท้จริงกันออกมาก็ได้นะการพูดคุยถึงความรู้สึกในหัวใจในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับเป็นโอกาสที่ได้พบเจอเป็นโอกาสที่เขาจะไขว่คว้าโอกาสที่คุณให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมครับ9ดาบนะมีไพ่ของคนที่คิดเยอะคิดมากคิดสับสนคิดวกวนในความรู้สึกตอนนี้เขาเหมือนกับการที่ คิดมากในเรื่อง ตอนในเรื่องคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่ The Emperor นะครับชาวเมษธาตุไฟคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานหรือตำแหน่งใหญ่โตก็ได้นะหรือคนที่จะยอมทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งการ take action การเดินหน้าการทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป้าหมายแห่งอนาคตเขาอยากร่วมเป็นอนาคตกับคุณมีความหวังการมองโลกใบนี้ไปด้วยกันนะมีพลังงานไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงเขาอยากบอกถึงความคิดถึงคุณอยู่นะเขายังลืมคุณไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะในตอนนี้เหมือนเป็นพลังงานการพันธนาการคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่ชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งการพยายามประคับประคองหรือความพยายามที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากบอกว่าเขาขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับการกระทำของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่9เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่เขาจะทุ่มเทเขาจะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่ดูคนคนหนึ่งว่าพร้อมที่จะทุ่มเทหรือการที่พยายามทำเพื่อกันมากน้อยแค่ไหนในตอนนี้มีคนที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณนะมีพลังงานของการเดินหน้าของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ